เคารพธงชาติ ตรงขึ้น ตรง
โควิด-19 ยังระบาดอยู่นะคะ ให้นักเรียนระวังนะคะ
โรงเรียนชุมชนบ้านหนองบ่อวิจิตรราษฎร์สามัคคีนะคะ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีนักเรียนทั้งสิ้นนะคะ 254 คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็จัดการเรียนการสอนในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ให้มีความสัมพันธ์กับชุมชนมากขึ้น อย่างเช่นขยะอย่างนี้นะคะ เราก็รณรงค์เรื่องของการกำจัดขยะ โดยพานักเรียนไปดูบ่อขยะ พานักเรียนไปดูการอนุรักษ์ เช่นผ้าไหม การทำไม้กวาด โดยให้คุณครูนี่พานักเรียนเข้าไปเรียนในชุมชน
โรงเรียนของเรานะครับมีการเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโดยใช้แผน Eco School นะครับแผน Eco School ก็คือการที่โรงเรียนใช้สิ่งแวดล้อมเป็นฐานนะครับให้เด็กได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมต่างๆ หลักการของโรงเรียน Eco School นะครับจริงๆแล้วเป็นของต่างประเทศนะครับแต่ได้มีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับได้นำเข้ามาโดยกรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อมครับ หลักสูตรนี้นักเรียนจะต้องไปศึกษานะครับสภาพแวดล้อมหรือสภาพปัญหาของชุมชน เพื่อนำเข้ามาเรียนรู้ในโรงเรียน แล้วก็นำกลับไปใช้แก้ปัญหาในชุมชนครับ
วันนี้ผมไปตรวจขยะบริเวณป.5/1 ไม่สะอาดครับ
บริเวณป.6/2 ไม่สะอาดเพราะมีขยะ3ชิ้นอยู่
การเรียนรู้แบบ Eco School นะครับเริ่มตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับในการเรียนรู้สิ่งแวดล้อมทั่วๆไปนะครับจากนั้นชั้นป.1 ถึงป.3 นะครับจะมีการเรียนรู้ สิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะครับจากนั้นป.4 ถึงป.6 จะไปเรียนรู้สิ่งแวดล้อม ข้างนอกนะครับหรือชุมชนนั่นเองแล้วค่อยนำกลับเข้ามาศึกษากันในโรงเรียนครับ
สนุกมากค่ะ เพราะได้เรียนรู้ในสถานที่จริง ได้สัมผัส และลงมือทำจริง เช่น เรื่องที่หนูสนใจ คือการทอผ้าไหม การทอผ้าไหม ต้องใช้ตัวไหมในการทอ และใช้มะเกลือย้อมให้มีสี
หนูรู้สึกสนุกสนานและตื่นเต้นที่ได้ออกไปเรียนรู้นอกห้องเรียน ได้เห็นอาชีพและวิถีชีวิตของคนในชุมชน หนูรู้สึกอยากกลับมาเรียนอีกครั้งค่ะ
คุณครูพาเข้าไปในชุมชน แล้วให้เข้าไปศึกษากับคนในชุมชน ที่มีความรู้ในสิ่งที่ผมสนใจโดยจะมีคุณครูคอยดูแลและให้คำปรึกษาอยู่ข้างๆ เมื่อเรากลับมาในโรงเรียน เราก็จะนำปัญหาต่างๆ มาพูดคุยกัน และจะหาวิธีแก้ไขปัญหาร่วมกัน ผ่านกระบวนการเรียนรู้ 7 ขั้นตอนครับ
หลักการของ Eco School นะครับมีการเรียนรู้ทั้งหมด 7 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับเป็นการหาประเด็นเพื่อเรียนรู้นะครับ จากนั้นเมื่อนักเรียนได้ประเด็นในการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นในโรงเรียนและนอกโรงเรียนนะครับ นักเรียนก็จะต้องเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ก็คือการหาความรู้ฐานนะครับ ซึ่งการหาความรู้ฐานก็คือการหาความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ และ3นะครับเมื่อได้ความรู้แล้วนะครับ นักเรียนก็จะนำไปวิเคราะห์นะครับ เพื่อหาความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างสิ่งแวดล้อม ภายนอกโรงเรียน แล้วก็ความรู้ที่ได้มานะครับ และขั้นตอนที่4นะครับ ก็จะเป็นกระบวนการที่ได้นะครับ มาช่วยกันคิดวิเคราะห์ แล้วก็หาทางเลือกนะครับ เมื่อได้ทางเลือกแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่5นะครับ นั่นก็คือการวางแผนนะครับ ขั้นตอนที่ 5 คือการวางแผนการปฏิบัติ เมื่อได้แผนการปฏิบัติแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 6 ก็คือการลงมือปฏิบัตินะครับ เมื่อลงมือปฏิบัติเสร็จแล้วไม่ว่าจะในโรงเรียนหรือชุมชนนะครับ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่7นะครับ ก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือการมาคุยกันว่าดีไม่ดีนะครับ ต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงครับผมผลที่เกิดนะครับ ในโรงเรียนณขณะนี้นะครับ โรงเรียนนะครับกำลังจะเข้าสู่นะครับโรงเรียน Waste Zero นะครับก็คือขยะเป็นศูนย์นะครับ เนื่องจากการบริหารจัดการขยะนะครับ และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะครับ ที่เกิดประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลจากการจัดการเรียนรู้แบบ Eco School นี้ครับ การต่อยอดนะครับ ก็จะเป็นการเข้าสู่โรงเรียนแกนนำนะครับ ในด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมในคราวต่อไปครับผม